สี่ จี ที Premium Auto Four Wheel ค่ะ รถ สิบแปดจุดยี่สิบ ยึดตามปีจดทะเบียนนะแพ็คเคแล้วมี Auto Safety Car ผัดให้ ราคาคันนี้เปิดประมูลในราคา เจ็ดแสน บาท
ค่ะ เจ็ดสิบสอง นะคะ
รับได้เปิดราคาได้ชมก่อนค่ะพิจารณาก่อนมาสราคารับไป เจ็ดแสน บาทค่ะ รับได้เปิดราคามา เจ็ดแสน บาท
มีไหมคะ
อะไรมีไหมหน้าร้านเราไหมรับไปยืนยันราคาได้ เจ็ดแสน บาทราคาคันนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ตรวจสอบพิจารณาก่อนค่ะรถสีขาวนะรถ สิบแปดจุดยี่สิบ ขออนุญาตติดตามปีจดลูกค้าที่มีรายชื่อนำฟอร์แพนไว้ใช้ได้นะเนื่องจากว่ามีแผ่น เค เอ ค่ะ
มีไหมคะ
รับได้เปิดราคาได
ไปก่อนเป็นเจ้าของก่อนเลย
้ รับได้เปิดราคามาได้ตัว จี ที Premium ด้วย
ใช่แล้วค่ะ
รับยืนยันราคาได้เลยหนึ่งท่านหน้าลาเปิดราคาแล้วมากกว่าใช้ค่ะสู้ด้วยตามได้ได้มากกว่าชั้นค่ะเจ็ดแสนบาทรับประมูลค่ะเจ็ดแสนบาทเจ็ดแสนบาทนับหนึ่งค่ะ
นับหนึ่ง
เจ็ดแสนบาทสองพันราคาออนไลน์เจ็ดแสนสองพันนับหนึ่งเจ็ดแสนสองพันสี่พันออนไลน์เจ็ดแสนหกพันเจ็ดแสนหกพันนับหนึ่งเจ็ดแสนหกพันนับสองเจ็ดแสนหกพันบาทค่ะราคาทางออนไลน์หมายเลขสามศูนย์สามหนึ่งห้ามีมากกว่าราคาสู้ได้ที่มากกว่าชั้นค่ะแปดพันออนไลน์เจ็ดแสนแปดพันเจ็ดแสนแปดพันนับหนึ่งเจ็ดแสนแปดพันนับสองเจ็ดแสนแปดพันบาทค่ะราคาหนึ่งหมื่นหนึ่งสองล้านลานเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับหนึ่งเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับสองเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพันบาทราคาที่หน้าลานสู้ได้ตามหน้าสี่พันออนไลน์เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับหนึ่งเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับสองเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันบาทออนไลน์ค่ะหกพันในลานเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพันนับหนึ่งเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพันนับสองเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพันบาทราคาที่หน้าลานแปดพันราคาออนไลน์เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นแปดพันนับหนึ่งเจ็ดแสนสองหมื่นบาทเจ็ดแสนสองหมื่นนับหนึ่งเจ็ดแสนสองหมื่นนับสองเจ็ดแสนสองหมื่นบาทออนไลน์สามศูนย์หนึ่งเก้าหกสู้ต่อสองพันค่ะเจ็ดแสนสองหมื่นสองพันนับหนึ่งเจ็ดแสนสองหมื่นสองพันนับสองเจ็ดแสนสองหมื่นสองพันบาทออนไลน์ค่ะสามศูนย์สามหนึ่งห้าสู้ต่อไปต่อตามราคาได้เจ็ดแสนสองหมื่นสองพันบาทราคานี้ที่ลูกค้าทางออนไลน์เจ็ดแสนสองหมื่นสองพันบาทค่ะ
นับหนึ่ง นับหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เดี๋ยวค่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เดี๋ยวค่ะ หนึ่ง สอง อะไร หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เดี๋ยวค่ะ
นับสี่พันลานประมูลค่ะเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พันบาทเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พันนับหนึ่งเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พันนับสองเจ็ดแสนสองหมื่นหกพันราคาออนไลน์เจ็ดแสนสองหมื่นหกพันนับหนึ่งเจ็ดแสนสองหมื่นหกพันนับสองเจ็ดแสนสองหมื่นหกพันบาทราคาที่ออนไลน์สามศูนย์สามหนึ่งห้าได้มากกว่าสู้ราคาได้เจ็ดแสนแปดล้านล้านค่ะเจ็ดแสนสองหมื่นแปดพันบาทเจ็ดแสนสองหมื่นแปดพันนับหนึ่งเจ็ดแสนสองหมื่นแปดพันนับสองเจ็ดแสนสองหมื่นแปดพันสามสิบออนไลน์เจ็ดแสนสามหมื่นสองพันล้านล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสองพันนับหนึ่งเจ็ดแสนสามหมื่นสองพันนับสองเจ็ดแสนสามหมื่นสองพันบาทในลานประมูลสี่พันออนไลน์เจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันนับหนึ่งเจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันนับสองเจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันบาทออนไลน์ค่ะหกพันล้านล้านค่ะเจ็ดแสนสามหมื่นหกพันนับหนึ่งเจ็ดแสนสามหมื่นหกพันนับสองเจ็ดแสนสามหมื่นหกพันบาทราคาที่หน้าลานแปดพันราคาออนไลน์สู้ต่อยกมือชุบไปได้เจ็ดแสนสามหมื่นแปดสี่ศูนย์ล้านล้านค่ะเจ็ดแสนสี่หมื่นบาทเจ็ดแสนสี่หมื่นนับหนึ่งเจ็ดแสนสี่หมื่นนับสองเจ็ดแสนสี่หมื่นบาทราคาในลานสู้ได้ต่ำละสองพันออนไลน์เจ็ดแสนสี่หมื่นสองพันสี่พันในลานเจ็ดแสนสี่หมื่นสี่พันนับหนึ่งเจ็ดแสนสี่หมื่นสี่พันนับสองเจ็ดแสนสี่หมื่นสี่พันบาทราคาที่หน้าลานหกพันออนไลน์สี่แปดลานประมูลค่ะเจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพันนับหนึ่งเจ็ดแสนห้าหมื่นราคาออนไลน์เจ็ดแสนห้าหมื่นนับหนึ่งเจ็ดแสนห้าหมื่นนับสองเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันนับลานเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันนับหนึ่งเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันนับสองเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันบาทราคาที่หน้าลานมีมากกว่าหกสี่พันออนไลน์เจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พันหกพันในลานเจ็ดแสนห้าหมื่นหกพันนับหนึ่งเจ็ดแสนห้าหมื่นหกพันนับสองเจ็ดแสนห้าหมื่นหกพันบาทราคาที่หน้าลานมีมากกว่าบิดสู้ราคาแปดพันออนไลน์ค่ะเจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพันหกศูนย์นั่นลานเจ็ดแสนหกหมื่นนับหนึ่งเจ็ดแสนหกหมื่นนับสองเจ็ดแสนหกหมื่นบาทราคาที่หน้าลานได้มากกว่าบิดสู้ราคาได้เจ็ดแสนหกหมื่นบาทสองพันออนไลน์ค่ะได้มากกว่ายกมือชูป้ายได้เจ็ดหกสองราคาออนไลน์เจ็ดแสนหกหมื่นสองพันนับหนึ่งเจ็ดหกสี่กับมาริลานเจ็ดแสนหกหมื่นสี่พันนับหนึ่งเจ็ดแสนหกหมื่นสี่พันนับสองเจ็ดแสนหกหมื่นสี่พันบาทราคานี้ที่หน้าลานมีมากกว่าบิดสู้ราคาได้เจ็ดแสนหกหมื่นสี่พันบาทที่หน้าลานประมูลเจ็ดแสนหกหมื่นสี่พันบาทนับสามขายค่ะ
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เดี๋ยวค่ะ หนึ่ง สอง เดี๋ยวค่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เดี๋ยวค่ะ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  หนึ่ง หนึ่ง สองเดี๋ยวค่ะ หนึ่ง สอง เดี๋ยวค่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นับหนึ่งค่ะ นับหนึ่ง สอง ตกลงค่ะที่ราคาเจ็ดแสนหกหมื่นสี่พันบาทที่ป้ายหมายเลขหนึ่งหนึ่งสามนะคะ